ขอเป็นเพื่อน เอสอะ
เอ้ยโล
แลกหัวหน่อยดิ
เอ้ยเนสซี่ ซี่ผมยัง
รับผมก็แค้นมาพี่ยักษ์รับผมก็แค้น
แลกหัว
เนี่ยโดนเนี่ย
หน่อย
ไม่เอา
ใครถามนะว่าพี่รักหรือเปล่าใครถาม
เอาไหม ไม่เราขอแค่นี้เดียวไหม ได้ไหมได้ไหมขอแค่นี้
เอ้ยพี่ยะ
เอาไหม ขอดีดิ เออขอแค่ก็ได้
พี่พี่พี่หัวหัว
เออยอมแค่นี้ก็ได้ เออเอา เออเอาเอาเอา เออเอาแค่นี้ก็เอา ขอได้แล้วกันนี่ เอา
พี่บอกพี่กด
<laughs>
พี่แจกของไปเยอะแล้วพี่แจกให้เองไปเยอะแล้ว
ฮัลโหล
นายนาย
ฮัลโหลยักษ์อยากได้คิด
มีตัวใส่
จ๋าใครเรียก
ใส่ไหม
แลกหัวอื่น
อยากอยากได้คิด
อื่นหน่อย
ไม่ไม่ตัวใส่
ดีๆนะพี่ครับ
โอ้โห เอสล้วนเนี่ยไม่ดีใช่ป่ะโอเคผมจะเอาไปทิ้ง
ยักษ์
วีเอสตัวพี่แล้วอ่ะ
พี่เอาไปขายก็ได้
เฮ้ยพี่ยักษ์
แลกหัวอื่น
เฮ้ยถ้าเอาไปขายอ่ะมันไม่คุ้มเท่าคิดนะ
ผมบวกของให้อยู่ไงผมคิดของผมให้ด้วยอ่ะ
คิดผมคิดพี่นี่มีแค่ห้าร้อย
ขอตัวดีวะ
วี เอส ให้แค่สามร้อยไม่คุ้ม
เออขอตัว
คิดห้าร้อยทูเหรอขายแค่ร้อยเท่าไหร่เองร้อยสามสิบร้อยสี่สิบห้า
มันมีคนให้พี่
เอาหัวแรกหน่อยหัวแรก
ใครจะโง่ขนาดนั้น
ไม่รู้พี่เปิดขายแค่
ไม่หัว
เท่าไหร่ไม่รู้เองจำไม่ได้ มันให้มีตั้งห้าร้อย
คิดผมถามซื้อกับพีทร้อยสี่สิบเอง
ไม่ใช่ตรงนี้ทำไมดูเลี้ยวไม่ได้กับเราอะ
เราเป็นนักเรียนทำตัวสุภาพ
น้ำโอ้มีมีมีเกาะเข้าใจไหมให้เรายืมหน่อยดิ มีเกาะไหม
ใครมีหัวเด
แต่แต่แต่ หมุนปืนให้ดู
ใครมีหมวก
พ่อมีไอ้สัตว์
แลกหัวหน่อย
เนี่ยครับปืนสามร้อยสิบองศานะฮะ
เอาชุดเอาหัวแลก
เฮ้ยขอตาดิขอตา นะครับ
หัวเดบิวครับครับกระโดดไปตรงนี้ครับตาโอแซ่ครับ การหมวกเดบิวครับใครมี
หมุนปืนหมุนปืนได้ครับ จะแจกของนะ
เฮ้ยนายนายมีเกาะใส่ไหม
เราทำได้มาดิเด้
เอาลูกเก้าแล้วเนี่ยเอามา
แจกมาแจกแจกมา ไม่ต้องแจกก็ได้เอาตอนแรกมามีของแรก
หมุนปืน
อย่าอย่าอย่าหนีอย่าคานหนี
ปืนอ่ะปืนอ่ะ
ได้ได้
ของเลยครับพี่ครับของ
อย่างเงียบอย่างเงียบ เอาตอนไหนมาแรกก็ได้มา
ใครไม่รู้ยิงขาพี่พี่ด้วย
ของเลยครับพี่
หมายสัก กูจะลูกซ้ำกูลูกซ้ำ
เฮ้ยมีเกาะใส่ไหมมีเกาะไหมมีเกาะไหม มีเกาะไหม
แลกทนายหน่อยเดี๋ยว
ฮะ เราขอก่อนดิเดี๋ยวไปเอาเกาะมาให้ นะ เราขอก่อนเดี๋ยวไปเอาเกาะมาให้ เอาไป
พี่ด้วย
เออมึงเอาเกาะมาให้
บานทีหัวพี่ชนเสาหัวแตกครับ
เออก่อนเลย
กูพูดอะไรแจกของแต่กูไม่เอาของแจกนะ
หัวพี่ชนเสาหัวแตกนะ
ไม่ต้อง
หาแรกสไลด์ครับคุณต้องเรียนหาแรกสไลด์
มึงมาทำอะไรกูสัตว์
เอ้ยใครมีตัวคือใครมีหัวเดวิลวะ
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อง
นาย
มีหัวเดวิล
เฮ้ยคนที่ยืนอยู่เนี่ยคนที่กระโดดเรือ
เอาสไนมาแรกมันต้องเปลี่ยนเรื่อง
เอาอะไรครับ
สไนอ่ะเอา
ไปเกาะใส่แม่
เดวิลป่ะของเลยครับพี่ครับ
ไม่เอาไม่เอาเกาะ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 ไม่มีเกาะไม่มีเกาะใส่เลย
ไม่ของครับ
เกาะนี้นายก็ใช้แหละแต่ก็ไม่ให้เรา
ครับ
นายไม่ใช้
ที่โรงเรียนแรกสไลด์ครับ
นายใช้อยู่อ่ะ
ที่โรงเรียนแรกสไลด์ครับผม อยู่ตรงนี้นะครับที่โรงเรียนแรกสไลด์ครับ
ได้เออาร์ดีกว่ามา
เวียนได้หัว
อย่าว่าแปดอย่างเงี้ยดิโอ้
นายอยากได้เออาร์
จัดมากับพี่โดเนทให้
เออาร์เออาร์
ใครมีหัวเดวิลว่างเพื่อนถามแค่นี้แหละใครมี กูมีสไนอ่ะ
อย่าว่าแปด
สไนจะได้
สไนหน่อย
ไป
มีอะไรไม่แลกหรอ
เอาหนึ่งชิ้นน้ำแรก
ไหนพี่ขอดูของที่เองได้เมื่อกี้ดิ โอ้ย เดี๋ยวให้อีกรอบนึง
ไอ้พวกหนึ่งชิ้นแรกอะเด็
ถือโชว์ดิถือโชว์
สไลด์มาแลกสไลด์มึงอะไอ้เหี้ย
ดาวอะไรอ่ะ
สไลด์เอาสไลด์มาดิไอ้มึงอะ
เอาอ่ะ เอาเกาะอะไรวะ เกาะ เกาะใส่อ่ะ
ไม่รักพี่แล้ว
เกาะใส่เกาะใส่เกาะเกาะ เอาอ่ะ แต่เราขอหัวเก็บไว้นะ
วันอะไรอ่ะ
ขอ
ปืนหัวเลย
คุ้มเลยนะ
ปืนด้วย
อยากได้จริงๆมันเหรอไม่เกาะเอาว่ะ เอาไหม
ปืนอ่ะปืนเอาปืนมาก่อน
เอาไหม
เอาปืน
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เฮ้ยพี่ยักษ์ยักษ์ขอปืนดีๆหน่อยดิ
เราขอปืนนายด้วย เอาป่ะ
ผมไม่มีเล่นเลยว่ะ
คุ้มนายของออกอย่างนึงเด็ก
เออก็ขอปืนด้วย
นายเอาอันนี้ออกหน่อย
มีหัวว่าหัวหน่อย
ไม่เอาดีแล้วก็ไม่คุ้มดิ
เอาหน้ากาก
พี่ยักษ์แค่คิดหน่อย
ฮะ
ปืนมาเอาปืนมา
ปืนอะไร
ปืนที่ถืออยู่อ่ะ
ปืนนี่นะ
อ่ากรรมการ
หาแรกสไนครับ
เอาแล้วก็ไม่มีปืนใช้ดิแล้วก็ไม่มีปืนใช้ดิ
แลกกับคนอื่นได้อีกตั้งเยอะ
ไม่เออไม่เอาดิไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แลกกันแลกกันแลกกัน
เอาเปล่ากดว่ากดได้ เอาก็กด
โอ้เราไม่คุ้มเรา
เอาก็กด
ไม่เรียนหาแรกสไนครับ
เอาก็กด
มามา
กดได้
โยโย
เอาก็กดไม่เอาก็ไม่กด
เดดพูลสไนมาแลก
เอาเปล่า
เอาไอ้หัวเขียวแทนไอ้หัว
สไนขอสไน
เอาไหม
เดดพูลสไนสไนอ่ะสไนสไน
เอา เราปืนมา
จะแลกอะไรอ่ะ
เอาไหม
ก็
ไม่มีเลย
ก็นายเอาเพิ่มไม่ใช่เหรอ
เออเอาไม่เอามันจะ
เรามีเควีอ่ะนายเอาสไนเพิ่มไหม
ให้ชุดโยก
จะเอาไหม
ผมมีอยู่แค่นี้เอง
ไม่เอาอ่ะ
เขามีหัวเลยเสนอครับแล้วสไนนั่นไปไหนอ่ะ
โอ้ยควายเนี่ย
เอาเดี๋ยวนี้เอาไหม
ใครมีหัวปืนสีชมพู
ครับปืนฉีดน้ำไปไหน
ไม่คุ้มไม่สัตว์
มึงว่าปืนกูไม่มีปืนใช้อีกอ่ะ
เอาอีกเอาอีก
สไนสไนแบบไม่นาย
ปืนก็ไม่ให้กูเอามาใช้อีกนี่อ่ะ
ใครมีหัว
คือกูเกาะมึงไม่มีเบี้ยวไอ้ควายเกาะกูมีเบี้ยว
เข้าใจที่กูพูดก่อน
แลกก่อนเลยกันแลกก่อนเลย
สไนนาย
เออขอกดนายขอมึงดีกว่า
กดเลยไม่ต้องเอาหมดหรอกเดี๋ยวได้สไนอย่างเดียว
หน้าปืนกูดอกขออยู่
พี่ยักษ์แลกหน่อย
ไม่รู้ไม่ได้ยิน
ฮะ
ไม่รู้ไม่ได้ยิน
ปืนก็ได้เดี๋ยวก็ให้ปืนปืนตอนนี้
พี่ยักษ์ให้ผมแลกอ่ะ
จริงๆต้องกูจริง
คิดเสร็จยังเอางี้เปล่าที่จะเอาหัวแรกเอง
ไม่คุ้มอ่ะ
ชุดครบเซ็ต
ครบเซตอะไร
เอาไหม
คลิปเสร็จยัง
ฮะ
คลิป
ยักษ์ยาว
กูไม่เอาสไน
ยักษ์
ครบเซตอะไรพี่มาเทรดให้ผมดูนี่
เหี้ยมึงได้ของเป็นแบบควาย
ไม่เอา
มาเทรดผม
พูด
มึงได้ของไม่เป็นหนึ่ง
ยักษ์อย่างเงียบยักษ์อย่างเงียบ
นะครับ
ยักษ์เอามาแลก
ครับให้ก่อนน้ำไปเลยครับหรือจะเอานี้ครับ
มึงไม่เก๋ไอ้สัตว์
ก็มึงเดินเข้ามากูเตะไม่ได้
อ๋อกลัวไว้หัวมึง
ควาย
มึงมีเกาะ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 ใส่แม่กูขึ้นเกาะดิเกาะได้เกาะดีกว่ามามึงมีเกาะใส่ไหม
ฮัลโหลพี่ยักษ์
เกาะไหมมีมีเกาะให้ยืมไหมเกาะเกาะเกาะมีเกาะให้ยืมไหม
เขาไม่มีหรอกให้ยืมเขามีเราบอกให้ขาดมีเกาะซื้อไหม
เออแล้วพี่น้อง
ต้องมาโชว์ไอ้ควายนะ
แดงแดง
ไหนไหนคนไหนสองวะ
กูเนี่ยใครอะใครว่ากู
พี่ยักษ์ไม่คิด
เออจะไปแล้วนะบายฝันดี
ผมพี่ยักษ์ผมรอคิดอยู่
ใครอยากได้ของก็ลงไปยิงนะฮะห้องห้องอะไรดีวะ
ศูนย์ศูนย์เก้า
โอ้โห
จัดมา
มีเกาะไหม
พี่ยักษ์อยากได้คิด
คิดก่อน
ยะ
เกาะเกาะเกาะอะไรก็ได้เกาะอะไรก็ได้
ห้องอะไรนะศูนย์ศูนย์เจ็ดหรือห้องอะไรดี
ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้าดีกว่า
อันนี้ก็มีเกาะใส่
โนดอปสองมา
โอ้โหเล่นโนดอปอีกแล้ว
มามามา
ไม่ดีอ่ะ
ผมอยากได้คิดอ่ะพี่ยักษ์ผมแรกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่แล้วเดี๋ยวพี่ไปแล้ว
เฮ้ยนายนาย นาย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 จะเป็นคืนกัน
แม่งทนายกะ
ใคร
นายถือกล่องกดอีให้เราดิ
ลัตตี้ลัตตี้ เอ็ม โอ อาร์
เนี่ยมีใครเนี่ยหามาเดวิลกับซีโอบีอ่ะเนี่ยอะไรเนี่ย
แทนเปิดเอง
เลยวะ
แทนเปิดเอง
มีเกาะเกาะอยู่ดิมีเกาะไหม
เปิดได้ก่อนเนี่ย
การเดี๋ยวไปเอาก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาก่อน
ใช่เหรอ
เออ
กล่องกล่องมันกลางนั่นอ่ะ
มีเกาะไหมนะมีเกาะไหมยืมเกาะดิ
เฮ้ยกล่องหาแรก
เอา
หาแรกของครับมีกล่องหาแรกของ
นี่หมวกมึง
มาวินมาวิน มาวิน
มีใครจะเอาของ